อืม สวยนะ อืมนุ่มด้วย อืม อุ้ยแต่ราคาสามพันเก้าเลยอะ อืม มีตัวอื่นที่ราคาถูกกว่านี้ไหม อุ้ยมีแต่แพงๆนั้นเลย งบมีแค่สามพันนะ อืม มันก็นุ่มอยู่นะ อืมเอาไงดี งั้นเดี๋ยว ดูร้านอื่นก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยกลับมา อืม
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สนใจหมอนแบบไหนหรือหา แบบไหนอยู่คะสอบถามได้นะคะ
อืม จริงๆแบบว่าจะย้ายเข้าคอนโดใหม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ อยากได้หมอนในงบคือตั้ง budget ไว้แบบไม่เกินสามพันบาทอะไรเงี้ยค่ะพอจะมีแบบรุ่นไหนแนะนำไหมคะ
ได้ มีค่ะตอนนี้ของเราทางเรามีสองรุ่นนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่น Comfort Fit ค่ะกับอีกรุ่นเป็นรุ่นออ Air โฟร์ค่ะสามารถลองได้นะคะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวขอแบบลองสัมผัสแล้วก็ลองแบบ
ได้ค่ะรุ่น Air โฟร์เนี่ยจะเป็น Memory Foam ผสมเจลค่ะระบายอากาศได้ดีค่ะปรับตามสรีระ จะเป็นแบบ feel นิ่มค่ะเป็น feel นุ่มสบายหัวค่ะ
อืมชอบนะคะเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบนอนหมอนแบบว่านุ่มๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวขอลองรุ่น Comfort Flex ที่เลย
ใช่ค่ะอันนี้ Comfort Fit Comfort Fit รุ่นนี้จะเป็น Memory Foam ที่ ระบายอากาศได้ดีค่ะแต่ว่าจะมีความเป็นแน่นอัดแน่นเป็นเนื้อแน่นนะคะเนื้อแน่นกว่าตัวเมื่อกี้ค่ะ
อืม อืม
ใช่
ใช่อันนี้มันจะมีความแน่นกว่าแต่ว่าคือส่วนตัวรู้สึกว่าชอบแบบ
ปกติ
แอร์
ปกติชอบนอน
อันแบบนิ่มๆอะไรเงี้ยค่ะ
ปกติชอบนอนเป็น feel ตะแคงหรือว่านอนหงายหรือว่า
โอ้นอนแบบพลิกเช้ามานี่คือพลิกทั่วเลย
เป็นนอนพลิกหรือว่านอนทั่วๆเนี่ยขยับตามร่างกายได้แนะนำเป็นรุ่น Comfort Fit ค่ะตัวนี้จะอยู่ที่
อืม
สองพันสามร้อย บาทค่ะแต่อีกรุ่นเป็น Air โฟร์ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะตัวนี้จะมีราคาที่แพงกว่า ราคาที่สูงกว่าค่ะแต่ว่า ถ้าคุณผู้หญิงสนใจที่จะ หา ชุดเครื่องนอนเข้าห้องเข้าหอใหม่ทั้งเซ็ตเนี่ยก็จะแนะนำเป็นผ้าปูบวกเสริมด้วยถ้าสำหรับตัวนี้ Comfort Fit สามพันสองร้อย บาทจะแถมผ้าปูในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทฟรีเลยค่ะแต่ถ้าเป็นตัวนี้ที่คุณผู้หญิงชอบ Air โฟร์ มีความนิ่มจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทบวก หนึ่งพันเก้าร้อย ก็คือ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะตัวนี้จะไม่ได้แถมผ้าปูเหมือนตัวนี้นะคะ
อืม
ใช่สามารถเลือกได้
แต่ว่า แต่ว่า ก็ยังแบบ ชอบชอบสัมผัสของอันนี้กว่าอยู่ดีแต่ว่าอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าคือ มันก็ได้ชุดผ้าปูแถมมาด้วยมันก็จะมีความคุ้มกว่า
ใช่
แต่ว่าอืม
ใช่ค่ะ ลองคิดดูก่อนได้นะคะเดี๋ยวจะไปหยิบผ้าปู ให้นะคะลอง
อ๋อเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอลองดูชุดผ้าปูก่อนค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวขอดูก่อน อืม อันนี้แต่ว่าอันนี้มันแข็งกว่า อืมอันนี้มันนุ่มกว่า ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวแบบรอชุดผ้าปูมาแล้วเดี๋ยวลองดูแบบ อาจจะได้โปรโมชั่นอะไรเพิ่มอีก ภายในงบที่เราแบบอยากได้จริงๆอืม
สวัสดีค่ะขออภัยที่ให้รอนะคะอันนี้เป็นตัว
ไม่เป็นไรค่ะ
ผ้าปูค่ะในราคา
อ๋อ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทสำหรับตัวนี้จะแถมให้ฟรีเลยค่ะจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทบวกอันนี้แล้วนะคะแต่อันนี้จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทบวกกันค่ะอันนี้ก็จะมีความราคาสูงกว่าเพราะว่าเราไม่ได้แถมผ้าปู
อ๋อจริงๆอันนี้ก็น่าสนใจนะคะเพราะว่ามันก็คือมันมีความคุ้มค่ามากกว่าจริงๆแต่ว่า คืองบหนูมีแค่แบบสามพันจริงๆอะ
เข้าใจค่ะ
แบบ
เข้าใจว่าเป็นนักศึกษาจบใหม่ก็เลยต้องหาอยู่ในงบ
ใช่ คือ อืมงั้นเอาไงดีคืออยากได้นะคะแบบรู้สึกว่า ชอบก็จริงๆก็ชอบตัวแบบข้อเสนอที่คุณเอิร์ธเสนอมานะคะแต่ว่า แบบพอจะมีข้อเสนออะไรที่ทำให้ช่วยในการตัดสินใจแบบได้ง่ายมากกว่านี้ไหมคะแบบว่าอาจจะแบบ นั่นแหละให้มันแบบว่าตัดสินใจได้ง่ายกว่านี้
ได้ค่ะ ถ้าเป็นตัวโปรโมชั่นทางที่บ้านหรือว่าคุณโยเคยซื้อ ชุดเครื่องนอนหรือของเราไหมคะ
อ๋อก็ อืมถ้าเกิดว่าที่ครอบครัวไม่เคยมีใครใช้เลยค่ะแต่ว่า ที่มาที่นี่เพราะว่ามีเพื่อนแนะนำมาว่าเพื่อนเคยใช้ค่ะแล้วก็เขาบอกว่าดีก็เลยพอดีจะย้ายเข้าหอใหม่ก็เลยเดินมาดูที่แบรนด์นี้
อ๋อ ถ้าเป็นงั้นจะมีโปรโมชั่น คุณยูเชิญนั่งได้นะคะเดี๋ยวจะอธิบายโปรโมชั่นให้ฟังนะคะ
อ๋อได้
ค่ะโปรโมชั่น สำหรับ โปรโมชั่นที่น่าสนใจนี่ว่าน่าสน น่าน่าสนใจเลยก็คือถ้าคุณวิวติดตามเอ่อเพจ Facebook ของทางแบรนด์ของเราแล้วก็กดถูกใจแล้วก็ถ่ายรูปบรรยากาศแล้วก็โพสต์ลงไปสาธารณะคุณวิวจะได้ลดไปเลย
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะอันนี้เป็น
อืม
อันนี้เป็นเพจของเรานะคะคุณวิวสามารถ กรอกได้เลย
อ๋อได้ค่ะ
นี่นะคะ
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวติดตามเพจ
ใช่ค่ะ จะได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือจากถ้าคุณวิวอยากได้ตัว Comfort Fit เนี่ยในราคา สามพันสองร้อย บาทคุณวิวลด ห้าเปอร์เซ็นต์จะเหลือ สามพันสี่สิบ บาทค่ะแต่ถ้าเป็นอีกตัวที่คุณวิวคิดชอบคือ Air โฟร์ สองพันเก้าร้อย บาท บวกกับผ้าปู หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย จะเหลือ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท
อื
ติดตามแล้วใช่ไหมคะ
ม อันนี้ติดตามแล้วนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะเราจะได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ในทุกยอดบิลนะคะ
ก็
วิวสนใจ เป็นตัวไหน
เดี๋ยวขอแบบทวนราคาอีกทีได้ไหมคะระหว่างรุ่น Comfort Fit กับ Air โฟร์ อะ
ได้ค่ะรุ่น Comfort Fit ตัวนี้นะคะจะมีความเนื้อแน่นกว่าแล้วก็คงสภาพ ศีรษะของเราเวลานอนได้อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทค่ะลด ห้าเปอร์เซ็นต์จากที่ติดตามเพจแล้วเหลือ สามพันสี่สิบ บาทอยู่ใน อยู่ในงบสามพัน
อืม
ของคุณวิวที่ตั้งไว้เลยค่ะแต่ถ้าอีกตัวเป็น Air โฟร์ จะมีความนุ่มเด้งนิ่มนะคะ สองพันเก้าร้อย บวกผ้าปู หนึ่งพันเก้าร้อย สี่พันแปดร้อย ลด ห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะก็จะ
ก็คือยังแพงกว่า
เกินใช่ค่ะก็จะ
รุ่น Comfort Fit
เกิน งบมาอยากให้คุณวิวตัดสินใจดูนะคะ
อืมงั้นเดี๋ยวขอลองอีกที
ได้ค่ะคุณวิวรับน้ำเปล่าหรือน้ำส้มดีคะเดี๋ยวทำให้
อืม เอาเป็นน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
จริงๆอันนี้ก็คุ้มเพราะว่าเราก็จะได้ ชุดผ้าปูด้วย อืม แต่ว่าจะต้อง ถามแม่ก่อนหรือเปล่าเพราะว่า แม่เป็นคนให้บัตรเครดิตมา อืม อืมจริงๆอันนี้ก็น่าสนใจแหละ
นี่ค่ะน้ำ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณวิวตัดสินใจได้หรือยังคะคุณวิวชอบแบบไหนบ้าง
ก็ ก็จริงๆอ่ะก็รู้สึกว่าชอบชุดของ Comfort โฟ ค่ะเพราะว่า มัน มันก็มีความคุ้มกว่าจริงๆแล้วก็ แล้วก็ ถ้าเทียบกับ budget แต่ว่าคือมันก็ยังเกิน budget ที่หนูตั้งไว้อยู่
ใช่
คุณเอิร์ธแบบพอจะมีทางเลือกอะไรอีกไหมคะ
อย่างที่คุณวิวบอกเมื่อกี้คือคุณวิวยังไม่เคยซื้อแบรนด์ของเราใช่ไหมคะก็คือทางเราจะมีโปรโมชั่นลูกค้าใหม่ค่ะจะได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ในทุกยอดบิลถ้าลด ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยบวกกับเมื่อกี้ ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะจากราคา ถ้าเป็นตัว Comfort Fit นะคะที่มีความแน่นกว่าเนี่ยจากราคา สามพันสองร้อย จะเหลือ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทค่ะยังอยู่ในงบแล้วก็ถูกกว่าด้วยค่ะแต่ถ้าเป็นตัว
อืม อันนี้คือสำหรับลูกค้าใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว
อืม
Air โฟร์ เนี่ย สี่พันแปดร้อย ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น สี่พันสามร้อยยี่สิบ ก็ยังเกินงบของคุณวิวอยู่นะคะ
อืมใช่ใช่
ตัวนิ่มๆ ใช่ คุณวิวตัดสินใจได้ก่อนเลยนะคะ
อืม
เข้าใจค่ะว่าเป็นเด็กจบใหม่
ก็ ใช
แล้วก็ต้อง
่
อ่าจ่ายค่าหอด้วยหลายอย่างการเดินทางใช่ไหมคะ เข้าใจค่ะ
เอองั้นเดี๋ยวขอ ไลน์ถามคุณแม่ก่อนได้ไหมคะเพราะว่าแม่เป็นคนแก่ตังค์
ได้ ได้ค่ะ
ได้เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
อืม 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 อืมแม่ก็โอเคนะ อืม ก็โอเคนะเพราะว่า ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วก็ ความคุ้มค่ารวมถึงแบบ budget ที่เรามีอยู่จำกัด ในราคานี้ได้ทั้งหมอนแล้วก็ชุดเครื่องนอน ก็โอเคนะแล้วแม่ก็โอเค อืม
สวัสดีค่ะตัดสินใจได้หรือยังคะว่าสนใจรุ่นไหน
อ่า ค่ะ เออเมื่อกี้คุยกับแม่แล้วแม่ก็โอเคนะแม่บอกว่า
ค่ะ
คือด้วยคุณสมบัติที่คุณคุณบอกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็โอเคมากแล้วก็เทียบกับคุณคุณภาพที่เราจะได้รวมถึงสุขภาพ
ใช่
การนอนของเราแล้วก็
ใช่
รวมถึงโปรโมชั่นที่แบบมันคุ้มมากคือได้ทั้งแบบตัวหมอนแล้วก็ ตัวชุดผ้าปูคือถ้าเทียบกับ
ใช่
เอ่อตัว Air โฟร์อะไรเงี้ยค่ะคือมันก็ยังราคาแพงกว่าแม้ว่าแบบหนูจะชอบแต่ว่า
อืมใช่
เมื่อกี้เปรียบเทียบให้คุณแม่ฟังคุณแม่ก็บอกว่าให้เลือกตัว Comfort Fit ดีกว่าเพราะว่าคือมันคุ้มค่ามากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบด้วยงบที่เรามีมันก็คือแบบ make sense ที่เราจะตัดสินใจเลือกตัว Comfort Fit อะไรเงี้ยค่ะก็ อืมจริงๆตัดสินใจคือซื้อค่ะ
ตัดสินใจ ได้
ซื้อแน่นอน
ตัวนี้จะเป็นตัว
ตัวคอมฟอร์ต
ขอทวนรายการนะคะ Comfort Fit นะคะอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะคะแล้วก็แถมผ้าปูราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้วก็บวกกับเอ่อโปรโมชั่นลูกค้าใหม่แล้วก็การที่คุณวิวเอ่อกดติดตามเฟซของแบรนด์เรานะคะลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเหลือ สองพันแปดร้อยแปดสิบบาทรับเป็นทั้งหมดนี้นะคะ
ได้
เดี๋ยวขออนุญาตไปจัดชุดมาให้อีกทีนึงนะคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะสะดวกจ่ายเป็นบัตรเครดิตหรือว่าเงินสดดีคะ
อืม เออบัตรเครดิตค่ะเดี๋ยวไปออกไปเอากระเป๋าแป๊บหนึ่งค่ะได้
ได้ค่ะ
อืม นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นชุดเครื่องนอนนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เป็นเอกสารอ่อนใช้บัตรเครดิตเมื่อกี้นะคะให้คุณวิวเซ็นตรงนี้เลย
อืม ได้ค่ะ
ได้ เซ็นตรงนี้เลยใช่ค่ะ สองพันแปดร้อยแปดสิบบาท
อืมเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เลือกซื้อทางแบรนด์เรานะคะหวังว่าคุณวิวจะชอบ
ได้ค่ะยินดีค่ะ อืม
ตัวผ้าปูแล้วก็ตัวหมอนนะคะ
ชอบแน่นอนค่ะ
ทางเรารับประกันเจ็ดวันนะคะถ้ามีปัญหาอะไรสามารถนำใบเสร็จมาให้เราได้เปลี่ยนได้นะคะ
ได้ค่ะก็จริงๆรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าที่บ้านชอบอันนี้เหมือนกันอาจจะกลับมาด้วยด้วยความประทับใจส่วนตัวนะคะคือประทับใจในการบริการของคุณเอิร์ธการขายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมีการลดราคาอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูแบบเผื่ออาจจะกลับมาอาจจะบอกต่อเพื่อนๆอีกอะไรเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ